ทำนาเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ ทำสวนทำไร่วิถีไทยคุ้นเคย พัฒนาต่อยอดไม่นิ่งเฉยเกษตรไทยไม่ละเลยเพราะมีหัวใจเกษตร ปลูกผักพันธุ์พืชสมุนไพรทั้งสวนนาไร่เกษตรไทยอินทรีย์นำความรู้ภูมิปัญญาที่มีด้วยสองมือนี้ เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะ โดยวันนี้นะคะนำมาที่สวนเกษตรแก้วมังกรคลองสิบค่ะ ซึ่งที่นี่อยู่ที่ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี เป็นสวนเกษตรแก้วมังกรมีเนื้อที่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ค่ะ ผลผลิตที่นี่นะคะจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ สวนเกษตรแก้วมังกรรังสิตคลองสิบจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้ค่ะ มีเนื้อที่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ ปลูกแก้วมังกรมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี ที่นี่มีการปลูกแก้วมังกรทั้งหมด สาม สายพันธุ์ได้แก่ แก้วมังกรสีเหลืองทองอิสราเอล แก้วมังกรสีแดงและแก้วมังกรสีขาว เจ้าของสวนได้เล่าให้เราฟังว่าที่นี่มีการทำการเกษตรปลอดสารพิษ ทำให้ได้รับการรับรองคุณภาพสินค้าด้านความปลอดภัย โดยจะมีการคัดสรรเฉพาะผลแก้วมังกรที่มีคุณภาพเท่านั้นออกสู่ตลาด จำหน่ายทั้งผลผลิตและกิ่งพันธุ์ ทั้งโดยตรงจากสวนและผ่านระบบออนไลน์ ทั้งในและต่างประเทศ โดยในวันนี้เราจะมีโอกาสพูดคุยกับเจ้าของสวน ถึงแนวคิดในการหันมาปลูกแก้วมังกร และมีการพัฒนาการตลาด จนปัจจุบันสามารถขยายผลไปขายยังต่างประเทศได้ ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะที่มีการเก็บผลิตผลนะคะ แก้วมังกรค่ะ ก็จะถูกนำมาคัดแยกผลผลิตนะคะ ซึ่งผลผลิตที่ได้นะคะ มีจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ และขณะนี้ค่ะดิฉันอยู่กับเจ้าของสวนแก้วมังกรนะคะ คุณสุทธิศักดิ์บุญญาคุมานนท์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเรียกว่าคุณเก่งนะคะค่ะ
ครับผม
จากเมื่อเช้าที่มีโอกาสเดินชมไร่อะค่ะ ค่อนข้างกว้างมากที่นี่มีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ครับ เอ่อเนื้อที่ทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยสามสิบไร่นะครับ
อืม
ก็เราเป็นเกษตรกรที่ปลูกแก้วมังกรมาประมาณ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ
อืม
จากเริ่มแรกก็ปลูกครั้งแรกประมาณ สิบแปด ไร่
อืม
นะครับ ก็มาเริ่มในยุคต้มยำกุ้ง ก็คือตอนนั้นมีวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ สิบแปด ไร่ไปได้ก็ขยายพื้นที่ไปจบจนปัจจุบันก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่นะครับ
ค่ะสิบแปด ไร่ที่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ปีไหนคะเนี่ย
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ ครับ
ตอนนั้นแก้วมังกรยังไม่มีมากในประเทศไทย
ในประเทศไทยผมถือว่าเป็นปีแรกของการเปิดตัว
อืม
นะครับ ยังไม่มีผลไม้ชนิดนี้ขายในประเทศเท่าไหร่ มีแต่นำเข้ามานะครับ เราน่าจะเป็นส่วนที่สองที่สามในประเทศไทยที่มีการปลูกแก้วมังกรแบบพาณิชย์นะครับ
อ๋อ อืม อืมค่ะ
แล้วก็มีการขายสายพันธุ์ออกไป ก็เกิดธุรกิจแก้วมังกรในประเทศไทยนี่แหละ
ค่ะ ตอนนั้นแก้วมังกรที่เริ่มปลูกทำไมถึงเกิดแนวคิดจะปลูกแก้วมังกรคะ
ต้องเท้าความอย่างนี้ครับว่า พื้นเพเนี่ยคุณพ่อนะก็ทำส้มเขียวหวานด้วย
อ๋อ
ซึ่งในทุ่งรังสิตเนี้ยจะเป็นพื้นที่ที่ปลูกส้มเขียวหวานเยอะที่สุดเลย
อืม
นะครับก็ปรากฏว่าจริงๆเรามีความคิดว่าเราจะ ขายที่ดินนะครับแล้วก็คุณพ่ออยากจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นแต่บังเอิญว่าเราเกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ
อืม
จากที่เราคิดจะขายก็เลยเป็นต้องอยู่ต่อนะครับแล้วในช่วงนั้นเผอิญว่าญาติเนี่ยทำแก้วมังกรอยู่ที่ชลบุรีนะครับแล้วก็แนะนำให้เราปลูกเพราะณเวลานั้นเนี่ยเศรษฐกิจพังปุ๊บ
อืม
อาชีพเดียวที่ไม่ค่อยได้รับความเสียหายคือเกษตรนะครับเราก็เลยต้องกลับมาทำเกษตรบนแก้วมังกรนี่แหละคุณพ่อมีความเชื่อแบบนี้ครับเขาบอกว่าชื่อมันเป็นมงคล
อืม
สีสวยนะครับแล้วก็อาจจะด้วยความที่ท่านเป็นคนชอบเรื่องของของพวกของวินเทจอะไรพวกนี้นะครับก็เลยมองว่ามันน่าจะต้องขายได้นะครับก็เลยทดลองครั้งแรกที่สิบแปดไร่ก่อน
ค่ะ อืม อืม
ก็ปรากฏว่าความความการตัดสินใจของนั้นครั้งนั้นของท่านเนี่ยถือว่าถูกต้อง
ค่ะคุณเก่งเป็นคนจังหวัดปทุมธานีเลย
นะครับแล้วก็เป็น ตัวพื้นเพไม่ใช่ครับพื้นเพเราเป็นคนกรุงเทพเกิดที่บางปะกอกในเขตทุ่งบางมด
อืม อืม อืมแต่มีที่ที่นี่
ซึ่ง คนที่มาปลูกส้มเขียวหวานที่นี่เมื่อสี่สิบปีที่แล้วก็คือคนบางมด
อ๋อค่ะ
นะครับส้มเขียวหวานบางมดเคยได้ยินใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอน้ำเค็มเข้าในพื้นที่บางมดก็ปลูกไม่ได้
อ่ะ ค่ะ
คนบางมดก็ย้ายมาปลูกที่รังสิตนี่แหละครับครับผม
ค่ะ พอเริ่มต้นคิดว่าจะปลูกแก้วมังกรไปศึกษาวิธีปลูกแล้วก็หาพันธุ์ที่ไหนมาคะ
ต้องบอกว่าเรื่องศึกษาวิธีปลูกนั้นไม่มีแล้วฮะ
อืม
เราต้องเรียนรู้ นะฮะหาข้อมูลแล้วด้วยความที่คุณพ่อเป็นนักเกษตรนะครับปลูกส้มมาเกือบยี่สิบปีก็มีองค์ความรู้เกี่ยวกับการทำส้มอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็ลองผิดลองถูกอ่านหนังสือนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนะวันนั้นก็ดรสุรพงศ์โกศยจินดาเนี่ยท่านก็เป็นถือว่าเป็นบิดาของแก้วมังกรก็ว่าได้นะครับในช่วงนั้นท่านก็เป็น
ค่ะ อืม
คนที่มีความรู้เกี่ยวกับแก้วมังกรมีการออกหนังสือออกมาหลายๆอย่างเราก็อ่านแล้วก็เรียนรู้แต่ผมเชื่อว่าการทำเกษตรนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตำราอย่างเดียวไม่พอนะครับหลักใหญ่กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ประสบความสำเร็จมาจากการปฏิบัติ
อืม
เรียนรู้ค้นคว้านะครับ
ค่ะจุดเริ่มต้นตอนที่เริ่มปลูกตลาดตอนนั้นเป็นไงบ้างคะ
ตอนนั้นยังไม่มีคนรู้จัก
ค่ะ
นะครับนิยามของคนทานหรือว่าคนที่รู้จักแก้วมังกรเวลาเราไปออกงานเนี่ย คำถามที่ถูกถามเสมอคือนี่ลูกอะไร
อืม
ทุกคนเห็นก็ถามกินได้เหรอนะครับในยุคนั้นเนี่ยผมต้องไปออกงานตามศูนย์แสดงสินค้าต่างๆไปออกงานเกษตรแฟร์มาสามปีเอาแก้วมังกรไปผ่าหลายหมื่นลูกฮะผ่าเพื่อให้คนชิมเพื่อให้คนรู้จักนะครับแล้วคนถึงจะอ๋อทานได้นะเป็นผลไม้สุขภาพนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตลาดแก้วมังกรในประเทศไทยก็ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆจนณวันนี้เราจะเห็นว่าแก้วมังกรมีขายทุกระหกระแหงละซูเปอร์มาร์เก็ตตลาดนัดอะไรพวกนี้ก็มีหมด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คำพูดนั้นเปลี่ยนไป จากลูกอะไรเป็น
อืม
ราคาเท่าไหร่
อืมค่ะ
นะครับครับผม
แก้วมังกรถือว่าเป็นผลไม้ที่เมื่อตอนนั้นนะคนไทยยังแทบจะไม่รู้จักเลยอะค่ะ
ครับ
แล้วท้อไหมคะตอนนั้นนะคะที่
ท้อครับยอมรับว่าเราปลูกออกมาใหม่ๆเนี่ยเเราไปขายเนี่ย แม่ค้าบางเจ้าก็ไม่รับซื้อเฮ้ลูกอะไรขายได้ไหมแต่เราโชคดีว่าเราไปเจอคู่ค้าที่ดีที่ตลาดมหานาคเนี่ยก็รับผลผลิตของเราไปขายไปช่วยกันทำตลาดก็แรกๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะขายยากหน่อย
อืม ค่ะ อืม
แต่พอคนเริ่มรู้จักนะครับแล้วก็มีการออกสื่อโฆษณาต่างๆโดยการที่ ในยุคนั้นเนี่ยเราไม่มี Facebook นะเราต้องยอมรับในยุคนั้นเรามีสื่ออยู่สี่ตัว
ค่ะ ค่ะ
ทีวีแมกกาซีน
ค่ะ ค่ะ
นะครับสปอตทางวิทยุนะครับแล้วก็การประชาสัมพันธ์ฉะนั้นเราได้เราโชคดีว่ามีรายการทีวีมาถ่ายทำนะครับเราก็ทำให้เราเนี่ยได้เกิดการประชาสัมพันธ์
ค่ะ
นะครับคนก็รู้จักผ่านทางสื่อต่างๆพวกนี้นะครับ
ค่ะ ปัจจุบันที่นี่ยังถือว่าเป็นแห่งเดียวในจังหวัดปทุมธานีที่มีการปลูกแก้วมังกร
ก็ในอดีตมีคนปลูกเหมือนเรานะครับแล้วก็เลิกราไปก็พอสมควรอาจจะด้วยความที่ตลอด ยี่สิบสาม ปีที่เราอยู่บนธุรกิจนี้เนี่ยก็มีช่วงที่เราขายแก้วมังกรในราคาแพงที่สุดแล้วก็มีช่วง
แพงที่สุดเท่าไหร่คะ
กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างสีทองตัวนี้เป็นพันธุ์ใหม่นะครับสีทองอิสราเอลเนี่ยปีที่แล้วเราขายกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีนี้กิโลละหนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบห้าบาท
ค่ะ
นะครับปีหน้าจะเหลือแปดสิบก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นพันธุ์ใหม่ที่มาแรงนะครับ
อืม กี่ลูกคะถึงจะได้หนึ่งกิโลกรัมค่ะ
โดยเฉลี่ยอย่างที่เห็นนี้ก็สองลูกก็หนึ่งกิโลละนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเราผ่านช่วงที่ดีที่สุดแล้วก็ช่วงที่แย่ที่สุดก็คือว่า
อืม ค่ะถือว่า
คนเริ่มปลูกกันเยอะขึ้น
ค่ะ
แก้วมังกรเคยถูกถึงขั้นกิโลละสองบาท
อืม
สามบาทห้าบาทก็มีพอราคามันถูกลงเพราะคนปลูกเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าคนกินไม่ได้เยอะเท่าคนปลูก ในยุคนั้นนะครับก็เลยเกิดปัญหาผลผลิตล้นตลาดนะครับราคาตกต่ำเกษตรกรก็เปลี่ยนนะครับไปปลูกเป็นพืชอื่นครับ
ค่ะ ค่ะ กี่ปีคะถึงตลาดเป็นที่รู้จักอะค่ะ
ผมคิดว่าสิบห้าปีผ่านไปเนี่ย
สิบห้าปี
ผมใช้ตัวเลขคำนวณแล้วก็ใช้หลักของสถิติเนี่ย ผมคิดว่าปี สี่สิบ เนี่ยคนรู้จักแก้วมังกรไม่ถึง ห้าแสน คนจากประชากรทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มขึ้นเป็นล้านคน สองสาม ล้านคนแต่ปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
รู้จักว่าไอ้ผลไม้หน้าตาอย่างเงี้ยก็คือแก้วมังกร
แสดงว่าตอนนั้นไม่ได้ปลูกแก้วมังกรอย่างเดียว
ในช่วงแรกเนี่ยพื้นที่หนึ่งร้อยสามสิบไร่เนี่ยเรามีเป็นพื้นที่ต้นทุนอยู่แล้วแต่เราปลูกกล้วยหอม
อืม อืม
กล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็มันสำปะหลังด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าปลูกไปแล้วเนี่ยแก้วมังกรทำรายได้ได้ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ค่อยๆเปลี่ยนพื้นที่ตรงโซนนั้นมาเป็นแก้วมังกรทั้งหมด
ค่ะ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบไร่
ใช่ครับในเวลาประมาณสี่ปี
ค่ะ ตลาดตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
นะครับ
ของที่สวนเกษตรแห่งนี้ค่ะ
ต้องเท้าความอย่างนี้ด้วยครับว่าณวันนั้นเนี่ยวันที่ผมเข้ามาช่วยคุณพ่อทำ สวนเนี่ย นะครับสิ่งหนึ่งที่เราค้นพบก็คือว่าเกษตรกรไทยเนี่ย
อืม
จะยังยึดติดกับรูปแบบการขายผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับซึ่งทำให้อำนาจการต่อรองไม่มีนะครับแรกๆเนี่ยตอนที่เรามาปลูกมีไม่เยอะนะครับก็ขาย
ค่ะ ค่ะ
จะได้ราคาแต่พอเราปลูกเต็มหนึ่งร้อยสามสิบไร่เราเก็บครั้งหนึ่งสี่สิบ
อืม
ห้าสิบตัน สามสี่สิบตันเนี่ย เราขายได้ถูกลงกว่าตอนที่เรามี สี่ห้า ตันเนี่ย
อืม
เป็น สามสี่ เท่าตัว แล้วเราก็ไม่สามารถต่อรองราคาได้เพราะว่าผลผลิตออกไปล้นตลาดปั๊บแม่ค้าก็จะยกหูมาบอกว่าไอ้วันนี้วันแดงเดือดนะ
ค่ะ
แดงเดือดนี้ไม่ใช่ลิเวอร์พูลเตะกับแมนยูนะ
ค่ะ
คือแดงทั้งตลาด
ค่ะ
ราคาที่เราส่งไปเนี่ยลดลงกว่าครึ่งหนึ่งจากที่เราตีราคาไป
ค่ะ
เกษตรกรก็ต้องยอมรับราคาแบบนั้นซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นจุดเปลี่ยนของการตลาดก็คือว่าพอเราทำไป หกเจ็ด ปีผมเริ่มคบหากับผู้ส่งออกเปิดใจยอมรับแล้วก็ค่อยๆเอาสินค้าขายให้กับผู้ส่งออกนะครับจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะครับก่อนจะเกิดโควิดนะ
ค่ะ
ผลผลิตกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ขายผ่านบริษัทส่งออกไปยุโรปไปตะวันออกกลาง
อืม
ทำให้เราสามารถกำหนดราคานะครับกำหนด
ค่ะ
ทิศทางของสินค้าได้
ค่ะ
ทำให้ความ เสถียรภาพในอาชีพเกษตรเนี่ยมันยั่งยืนขึ้นนะครับ
ค่ะ สามารถส่งออกต่างประเทศได้แสดงว่าแก้วมังกรเนี่ยเป็นผลไม้ที่สามารถเก็บรักษาได้ระยะหนึ่งเลย
ก็ถือว่าในระดับหนึ่งแต่ว่าบ้านเราเนี่ยยังอาจจะต้องมีการพัฒนาเรื่องของการขายไปทางเรือนะครับ
ค่ะ
เวียดนามเองเนี่ยเป็นเจ้าตลาดของแก้วมังกรปัจจุบันส่งออกแก้วมังกรมากที่สุดในโลก
อืม
กว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งออกทางเรือแต่เขามีการปรับปรุงสายพันธุ์มีการทำเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
post harvest pre harvest ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเกี่ยว
อืม ค่ะ
ให้ผลผลิตมันทนทาน
ค่ะ
บ้านเราอาจจะต้องมีการพัฒนาสายพันธุ์ที่เหมาะสมต่อการลงเรือแต่สำหรับผมเองเนี่ยผลผลิตที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่ไปทางเครื่องบินนะครับก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีไฟล์เครื่องบินเยอะของก็สามารถส่งออกไปต่างประเทศได้
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
วันนี้เราเจอปัญหาคือโควิด สิบเก้า มาสนามบินปิด
อืม
การส่งออกทางเครื่องติดขัดแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปไม่ค่อยได้ดีเนี่ยผมก็เลยมองว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องมองเรื่องของการไปทางเรือเพิ่มมากขึ้น
อืม ค่ะ แก้วมังกรที่เห็นทั้งหมดเนี่ยค่ะ มีการพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์ปัจจุบันนี้ปลูกพันธุ์อะไรบ้างคะ
บ้านเรานี่จะมีอยู่สามสายพันธุ์สองสายพันธุ์หลักที่นิยมนะก็คือว่าพันธุ์เปลือกเปลือกเปลือกแดงเนื้อขาว
ค่ะ
นะครับก็คือเรียกว่าพันธุ์เวียดนามนะครับอันนี้จะเป็นพันธุ์เปลือกแดงเนื้อแดงส่วนอันนี้เป็นพันธุ์สีทองอิสราเอล
ค่ะ ตัวนี้หรือเปล่าคะ อันนี้
อันนี้ก็คือพันธุ์เวียดนามเนื้อขาวนะครับ
เนื้อขาว อยากให้ลองผ่าให้ดูเนื้อ
ได้ครับเดี๋ยวเราจะมาผ่าให้ชมกันโอเคงั้นเดี๋ยวดูพันธุ์นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราเทียบกันอันนี้พันธุ์อิสราเอล
ค่ะ
เนื้อจะเป็นแบบนี้ ขออนุญาตถือให้นิดนึงนะครับ
อันนี้อยู่กิโลกรัมละ
แล้วเดี๋ยวผ่าสีขาวก่อน
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อ่าครับตอนนี้ตอนนี้คนรับไปก็ไปขายกิโลละร้อยห้าสิบสองร้อยนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือพันธุ์เนื้อสีขาวอ่า
ค่ะ
แล้วเรามาดูอันนี้เนื้อ
แดงเนื้อขาว
ครับอ่าแล้วก็อันนี้พันธุ์เนื้อสีแดง
อันนี้
ครับ
อันนี้จากเวียดนาม พันธุ์ของเวียดนาม
อันนี้เป็นพันธุ์จากเวียดนามครับผม
ค่ะ
นะ ก็ให้ให้ให้เห็นภาพก่อนว่าเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็ความแตกต่างก็อย่างที่เห็น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะครับ เป็นพันธุ์ใหม่ลักษณะโดดเด่นก็คือโอเคเริ่มจากสีก่อน
ค่ะ
สีผิวที่โดดเด่นนะครับมังกรทองนะครับตลาดผลไม้บ้านเราเนี่ยมีอยู่สองตลาด
ค่ะ
ก็คือตลาดคนกินกับตลาดคนไหว้ใช้ในพิธีบวงสรวงต่างๆถูกต้องครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องการสำหรับช่วงวันพระวันโกนนะครับก็จะมีกลุ่มคนที่ซื้อไปไหว้ไปใช้ในพิธีบวงสรวงนะครับโอเค
ค่ะ ชื่อเป็นมงคลด้วย ค่ะ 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 ทราบว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ค่อนข้างสูงมาก
อ่าค่อนข้างสูงก็คือว่าเป็น superfruit ตัวหนึ่งมีไฟเบอร์สูงมีสาร mucilage ซึ่งเป็นเมือกเหนียวในกลุ่มเดียวกับอะโลเวล่าก็คือว่านหางจระเข้นะครับแล้วก็มีไฟเบอร์เยอะแล้วก็มีโพแทสเซียมสูง
ค่ะ ค่ะ อืม
คนที่ต้องการเลี่ยงผลไม้รสชาติหวานเนี่ยก็สามารถทานแก้วมังกรได้เป็นประจำกระตุ้นลำไส้ให้ทำงานได้ดีขับถ่ายได้ดีคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องริดสีดวงทานแก้วมังกรสักหนึ่งผลนะฮะก่อนนอนตื่นเช้ามาก็จะขับถ่ายได้คล่องแคล่วขึ้นนะครับครับผม
ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ ค่ะ เป็นผลไม้มงคลแล้วก็ประโยชน์เยอะทีเดียว
ค่อนข้างเยอะนั้นก็อย่างที่บอกเนี่ยคือสามสายพันธุ์หลักที่ขายในตลาดวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนี้ตลาดประเทศไทย
ครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะ หมายถึงว่าคน
ตลาดประเทศไทยเอ่อผมใช้คำว่าโตขึ้นกว่า
ค่ะ
เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เรียนนะครับว่าในยุคแรกมีคนรู้จักประมาณสัก ห้าหก แสนคน
ค่ะ
แล้วเราก็ปลูกแก้วมังกรกันอย่างปัจจุบันทันด่วนในช่วงเจ็ดปีปลูกเยอะเพื่อรองรับคนกินสามสิบล้านคนแต่ว่าคนที่รู้จักมีแค่ห้าล้าน
อืม
ผลผลิตก็ล้นตลาดราคาถูกเกษตรกรที่รับเรื่องของสงครามราคาไม่ไหวก็เลิกไปแต่ในขณะเดียวกันผู้ทานเพิ่มขึ้นจนกระทั่งจากนั้นอีกสามปีคนที่ทานเป็นเพิ่มเป็น
ค่ะ
สามถึงสี่สิบ ล้านคนแต่ระบบก็คือคนปลูกเนี่ยปลูกน้อยกว่าราคาก็ดีดกลับกลับมาโลละยี่สิบ
ค่ะ อืม อืม
สามสิบ บาทคนก็กลับมาปลูกวันนี้หกสิบกว่าล้านคนทานเป็นหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแก้วมังกรเองเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามีวางขายทุกตลาดโมเดิร์นเทรดตลาดนัดก็มีและที่สำคัญที่สุดเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมากมายมหาศาล
อืม ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างนะครับเราไปโรงแรมนะครับตอนเช้าเราไปทานอาหารเช้าเนี่ยเราจะเห็นมีผลไม้ที่วางอยู่ในถาดเช่นแตงโมสับปะรดและ
ค่ะ แก้วมังกร
ใช่เราคิดว่าถ้าอุตสาหกรรมโรงแรมใช้หรืออุตสาหกรรมการบินใช้เนี่ยเขาใช้ทุกวัน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับในปริมาณที่เยอะมากเพราะฉะนั้นผมมองว่าแก้วมังกรเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่คนไทยบริโภคมากแบบแบบเป็นทุกๆวันแล้วนะครับ
ค่ะ ราคากลางเท่าไหร่คะถึงจะทำให้เกษตรกรยังคงอยู่ได้อะค่ะ
ต้นทุนจริงๆน่าจะอยู่ที่สิบกว่าบาทนะครับณวันนี้แล้วก็ราคาที่น่าจะอยู่ได้เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณกิโลละยี่สิบนะฮะขึ้นไป
อืม อืม
โดยเฉลี่ยทั้งปีนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เกษตรกรก็มีกำไรละ
ค่ะ ค่ะสำหรับเกษตรกรที่ฟังแล้วสนใจ
นะครับ
แก้วมังกรเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกยากไหมคะ แล้วก็เขาชอบอากาศสภาพดินแบบไหนคะ
ครับก็ แก้วมังกรเป็นพืชที่ปลูกไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย
อืม
นะครับมีตรรกะสำคัญอยู่สามข้อนะผมสรุปให้ฟังเลยหนึ่งเป็นพืชที่ต้องการแดดทั้งวันเพราะฉะนั้นไปปลูกตรงที่แดดลำไรโดนแดดครึ่งวันไปปลูกเสริมอยู่กับพืชสูงกว่าบังแดดใช้ไม่ได้หมด
ค่ะ ต้องอยู่กลางแจ้งเลย
ถูกต้องครับแล้วเปลี่ยน mindset ใหม่ที่ผ่านมาทุกคนจะพูดว่าเป็นพืชทนแล้งเป็นกระบองเพชรไม่ใช่มันเป็นกระบองเพชรที่มีลูกมันไม่ใช่กระบองเพชรแคคตัสที่เราไปตั้งโชว์
ไม่จริง อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องการน้ำ
ค่ะ
นะครับถ้าจะปลูกแก้วมังกรให้ประสบความสำเร็จคุณต้องมีน้ำลดอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งสามวัน
อืม
ถ้าคุณไปปลูกในพื้นที่เขาหรือไปพื้นที่ห่างไกลแห้งแล้งสิ่งหนึ่งที่ธุรกิจแก้วมังกรสำหรับตัวผู้ปลูกจะประสบปัญหาคือไม่สามารถทำนอกฤดูได้
ค่ะแต่
มีผลผลิตล่าช้ากว่าคนอื่นเขาครับ
แต่ที่นี่ปลูกในท้องร่องเลย
ครับ
ซึ่งบางที่ไม่ได้ปลูกอย่างนี้
ใช่นั่นก็คือจุดที่ทำให้เราเรียนรู้และค้นพบว่าที่เราสามารถทำนอกฤดูได้ทั้งปี
ค่ะ
ในแปลงอื่นๆมีผลผลิตอยู่แค่หกเดือนแต่ที่นี่เรามีผลผลิตตลอดทั้งสิบสองเดือน
ค่ะ อืม อืม
เพราะเรามีน้ำนะครับแล้วเราก็มีเทคโนโลยีการผลิตโดยการเปิดไฟเสริมเข้าไปในช่วงหน้าหนาว
ค่ะ ค่ะ
บังคับให้ออกนอกฤดูได้
ให้ผลผลิตทั้งปีเลย
ทั้งปีครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วเป็นพืชอายุสั้นหรืออายุยืนคะ
เป็นพืชไม้ยืนต้นครับขอบมันอยู่ได้สิบถึงสิบห้าปีนะครับ
อืม ค่ะก็คือถ้าเกษตรกรปลูกแล้วก็สามารถที่จะว่าลงทุนครั้งเดียวก็สามารถที่จะประกอบอาชีพได้
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้อง
หลายสิบปีเลยทีเดียว
ใช่ครับถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
แล้วการที่มีน้ำหล่อเลี้ยงอย่างนี้ใช้น้ำจากที่ไหนคะ
น้ำเนี่ยมาจากคลองสิบก็คือเป็นคลองชลประทานนะครับน้ำนี้มาจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ผ่านคลองระพีพัฒน์เข้ามาเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยเราได้น้ำจากแหล่งใหญ่ก็คือจากเขื่อนก็ทำให้โอกาสที่น้ำจะแห้งเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากนะน้อยเราก็มีโอกาสที่จะได้รับน้ำตลอดช่วงหน้าแล้งมากกว่าคนอื่น
อืม อืม ค่ะ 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 ค่ะเราถึงเห็นย่านนี้ปลูกผลไม้ที่อำเภอหนองเสือปลูกผลไม้แล้วก็มีพืชผลการเกษตรค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์
ครับ ใช่ครับ หลักใหญ่เราจะเห็นว่าพื้นที่ที่ปลูก มากที่สุดในอำเภอหนองเสือนอกจากส้มเขียวหวานในอดีตนะครับก็คือกล้วยหอมเพราะกล้วยเป็นพืชที่ต้องการน้ำเยอะ
ค่ะ อืม อืม
นะครับและแถบนี้ก็มีน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับก็เลยมีการปลูกกล้วยหอมที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับในปัจจุบัน
ค่ะ ปัจจุบันพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปลูกส้ม ปัจจุบันนี้ไม่เห็นแล้ว
ไม่มีส้มแล้วครับเหลือแต่ชื่อละนะครับคนก็ย้ายถิ่นฐานไปปลูกที่
อืม ค่ะ
ลพบุรีกำแพงเพชรนะครับปัจจุบันส้มก็ยังเป็นพืชที่มีปัญหาเรื่องโรคค่อนข้างนะหนาแน่น
ค่ะ
มันก็อาจจะเหลือพื้นที่ปลูกไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ จากที่พูดคุยกับคุณเก่งมา นอกจากจะเห็นว่ามีการพัฒนาเรียนรู้เรื่องของการปรับสภาพของน้ำดินแล้วก็พืชผลการเกษตรแล้ว การตลาดเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ประสบความสำเร็จด้วย
ครับ ครับ ก็อยากให้นิยามสำหรับคนที่ทำเกษตรนะครับการตลาดต้องนำหน้าการผลิต
อืม
ไม่ใช่การผลิตนำหน้าการตลาดในยุคนี้และการตลาดก็แยกออกไปเป็นการตลาดออนไลน์การตลาดในชุมชนนะฮะการตลาดในพื้นที่การตลาดสำหรับต่างประเทศเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่าใครคือผู้ซื้อสิ่งที่คุณกำลังจะปลูกอยู่มันขายได้ไหมแล้วต้องปลูกอย่างไรสเปคไหนคนถึงจะซื้อ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามอำเภอใจไม่ได้
ถ้าเกษตรกรไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย สามารถที่จะเรียนรู้ได้จากไหนคะ
ทำได้ครับโดยการที่หนึ่ง ความรู้ง่ายๆที่คน คนเปิดดูแต่ไม่เปิดสิ่งนี้ดูก็คือ YouTube
อืม
คุณพิมพ์สิ่งที่คุณอยากรู้ลงไปใน YouTube ผมมั่นใจว่ามีทุกเรื่อง
อืม
แต่คุณจะขวนขวายหรือเปล่า
อืม
เริ่มจากการตลาดออนไลน์ หรือว่าการตลาดสำหรับพืชผักเกษตร มีรายการต่างๆ ไปสัมภาษณ์ผู้ที่ประสบความสำเร็จมากมาย คุณเอาเขาเป็นไอดอลแล้วคุณฟัง
อืม
มีคอร์สอบรมต่างๆนะครับที่ไปส่งเสริม เราก็ไปลงเรียนนะครับเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บเสริมความรู้ให้กับตัวเราอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราสามารถเรียนรู้ได้เอง ผมก็ทำแบบนี้นะครับ
ค่ะปัจจุบันเราจะเห็นว่าประชาชนคนไทยทุกคนแทบจะทุกคนเลยมีโทรศัพท์มือถือ
ถูกต้องครับ
ซึ่งสามารถที่จะศึกษาเรียนรู้ได้
ถูกต้องครับ
ทางช่องทางต่างๆ ที่เขามีการสัมภาษณ์มาคนที่ประสบความสำเร็จ
ถูกต้องครับถูกต้องวันนี้เราก็เอาข้อมูลดีๆมาแชร์กันนะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าผู้ฟังหรือว่าผู้รับชมได้ฟังจากผมวันนี้เนี่ยก็อาจจะไปให้มุมมองในการตัดสินใจ หรือว่าอาจจะทำอาชีพเดียวกับผมอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ก็อาจจะไปสะกิดหรือให้เห็นมุมมองอีกมุมหนึ่งไปต่อยอดได้เลยก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ เมื่อกี้ทราบว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ได้รับผลกระทบ มีวิธีปรับตัวอย่างไรคะ แล้วก็ได้รับผลกระทบอย่างไรคะ
ก็ต้องเล่าเท้าความนิดนึงว่า เราเนี่ยปลูกมา ยี่สิบสาม ปี ในช่วง
ค่ะ
เทอมแรกแล้วกัน
อืม
ช่วงแรกก็เน้นขายในประเทศนะครับ
อืม
สัดส่วนก็อาจจะเป็น แปดสิบ ต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายให้กับในประเทศ
อืม
พอวันหนึ่งเริ่มประสบวิกฤตปัญหาราคา เราก็ต้องหาทางเลือก ทางเลือกของเราคือตลาดต่างประเทศ เราก็เพิ่มจาก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งอย่างที่บอก ยี่สิบสาม ปีผ่านไปเป็น
อืม
เจ็ดสิบ สามสิบ
อืม
เจ็ดสิบ ส่งออก สามสิบ ขายในนี้
ค่ะ
นะครับ ทีนี้วันดีคืนดีเจ้าโควิดก็มา
อืม
นะครับพอโควิดมาปั๊บสนามบินปิด อย่างที่ผมเรียนแก้วมังกรเราส่งออกทางเครื่องเป็นหลัก ไม่ได้ส่งออกทางเรือ
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงฮะบริษัทที่เราค้าขายด้วยปิดบริษัทหมด
ค่ะ
นะครับผลผลิตของเราเคยขายได้ราคา ก็ต้องมาขายในราคาที่ถูกลงนะครับ แล้วก็ได้กำไรน้อยลง
ค่ะ
ผมกับทีมก็มาปรึกษากันว่าเอ๊ะเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง เราเองมีการทำตลาดออนไลน์อยู่บ้างในส่วนของกิ่งพันธุ์
อืม
มีการโปรโมชั่นหรือว่าโทษโปรโมทสวน
อืม
ผ่านทาง Facebook และก็เว็บไซต์ของเราเพื่อให้เป็นที่รู้จัก ทีนี้เราก็ต้องมามองว่าเรามีเครื่องมืออะไรอยู่ในมือ
ค่ะ
เรามีเครื่องมือก็คือเรามีตัวการตลาดออนไลน์ เราก็เลยมาประชุมกันว่าเราจะ สร้างคอนเซปต์ว่า จะเอาผลผลิตเกรดส่งออกเนี่ยขายให้กับคนไทย แต่จะปราณีตมากขึ้น
ค่ะ
คุมความสุขนะครับ ให้ได้ความสุขที่ได้ที่
อืม
แล้วก็เป็นของเกรดพรีเมียมปลอดสาร
ค่ะ
นะครับ แล้วก็แพ็คให้สวยหรู
ค่ะ
ส่งไปถึงบ้านในราคาที่คนจับต้องได้
อืม ค่ะ ถ้าสนใจสามารถสั่งได้จาก
สั่งซื้อผ่านเพจ Facebook ของทางสวนได้
ชื่อว่า
นะครับ ชื่อสวนเกษตรแก้วมังกรหรือคลิกเข้าไปที่แบรนด์ของเราวันนี้ เรามีแบรนด์ชื่อว่า ฟรุตทายา ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งฟรุตทายาเนี่ยเราตั้งแบรนด์นี้ขึ้นมาไปลิงก์กับตัวผลิตภัณฑ์แปรรูปของเราด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ตัวผลสดเพราะฉะนั้นวันนี้ฟรุตทายาคือสวนแก้วมังกรนะครับครับผม
ค่ะ นอกจากจะขายในเรื่องของผลผลิตแล้วยังขายเรื่องของกิ่งพันธุ์ด้วย
ก็ครับใช่เราจริงๆเราขายกิ่งพันธุ์มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
ตัดกิ่งนี่สามารถปักแล้ว
ก็เราไปชำให้มีรากก่อนคัดกิ่งพันธุ์ที่ได้อายุพอเหมาะเป็นกิ่งที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับเป็นแม่พันธุ์ที่ดีแล้วก็ส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ซึ่งเอาไปปลูกง่ายๆก็คือปักลงดิน
ก็จริงๆปลูกไม่ยากครับอย่างที่บอกแก้วมังกรเป็นพืชที่เลี้ยงไม่ยากแต่ต้องมีองค์ประกอบสามข้อนั้นก่อนนะครับหนึ่งแดดน้ำนะครับและที่สำคัญที่สุดต้องดูแลด้วยไม่ใช่เทวดาเลี้ยง
อืม อืมค่ะ
นะครับ
นอกจากจะขายผลิตผลสดแล้วมีการแปรรูปบ้างไหมคะ
ครับก็เรามีโปรเจกต์ทำแปรรูปเมื่อสามปีที่แล้วนะครับโดยการนำแก้วมังกรที่รสชาติอร่อยแต่อาจจะผิวพรรณไม่สวยตกเกรดจากส่งออกนำไปพัฒนาแปรรูปเป็นน้ำแก้วมังกรแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เติมน้ำเติมน้ำตาล
ค่ะ
รวมถึงไปทำอบแห้ง
อืม
แล้วก็ทำเป็นแยมหรือสเปรดนะครับทานขนมปัง
ค่ะ
อ่ะฮะของแก้วมังกรด้วย
อยากให้คุณเก่งค่ะฝากถึงเกษตรกรนิดนึงนะคะ ในการที่เขาจะดำเนินวิถีชีวิตของเกษตรกรให้มั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืนนะคะ
ครับข้อแรก ต้อง ผมอยากให้มองก่อนว่าอาชีพเกษตรเนี่ย เราต้องเปิดใจเรียนรู้อย่าไปยึดติดกับองค์ความรู้เก่าๆนะครับเกษตรกับวิทยาศาสตร์ต้องไปด้วยกันนะครับเราเคยทำแบบนี้แล้วสำเร็จแต่จริงๆมันอาจจะมีวิธีลัดวิธีที่ดีกว่านะครับแล้วก็สะดวกกว่าแต่เราบอกว่าเฮ้ย
อืม
แม่วิธีนี้เราถนัดละ เราไม่ยอมรับ อะไรใหม่ๆเข้ามาซึ่งอันเนี้ย หนึ่งต้องเปลี่ยน mindset ของเราก่อนสองเนี่ยอย่างที่ผมเรียนการตลาดต้องนำหน้าการผลิต ไม่ใช่เขาว่าเห็นว่าเขาปลูกแล้วรวยแล้วก็ไปเรียนแบบเขาโดยที่เราไม่ศึกษาตลาดว่า เขาปลูกไปกำลังจะล้างชามหรือเปล่า
อืมอืม
เส้นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเขากินไปหมดแล้วเราไปปลูกตอนนั้นก็อาจจะสายเกินไป
อืม
และที่สำคัญที่สุด ต้องศึกษาเรียนรู้พืชนั้นๆให้เข้าใจในระดับหนึ่งก่อนถึงจะลงมือทำนะครับโอกาสประสบความสำเร็จมีสูงแน่นอน
ค่ะและนี่นะคะเป็นอีกหนึ่งแนวคิดนะคะของเกษตรกรนะคะที่มีการปรับปรุงพัฒนาเรื่องของผลผลิตค่ะและเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะให้คุณผู้ชมค่ะสามารถนำไปปรับใช้ในการพัฒนาผลิตผลทางการเกษตรได้ค่ะช่วงนี้นะคะขอบคุณคุณเก่งค่ะสุทธิศักดิ์เป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะและนี่เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะคะของเกษตรกรผู้ปลูกแก้วมังกรค่ะที่ใช้การตลาดนำการผลิตนะคะปัจจุบันนะคะแก้วมังกรสามารถจำหน่ายภายในประเทศและต่างประเทศค่ะทั้งยังมีการจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์นะคะสามารถเป็นแบบอย่างให้กับเกษตรกรรายอื่นนำไปปรับใช้ในพื้นที่การเกษตรของตัวเองได้ค่ะช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉันนำรายการจากลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ทำนาเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ ทำสวนทำไร่วิถีไทยคุ้นเคย พัฒนาต่อยอดไม่นิ่งเฉยเกษตรไทยไม่ละเลยเพราะมีหัวใจเกษตร ปลูกผักพันธุ์พืชสมุนไพรทั้งสวนนาไร่เกษตรไทยอินทรีย์นำความรู้ภูมิปัญญาที่มีด้วยสองมือนี้ เมืองไทยเมืองเกษตร